พี่วิก
คิวทองเป็นไงวันนี้ผลงานเรา
ก็พอใจครับ
เนี่ยมันกดดันกว่าไฟต์ก่อนไหม
ไม่ครับไม่กดดัน
อืมไฟต์ก่อนเราแพ้มาแต่ไฟต์นี้เราเตรียมตัวทำการบ้านอย่างไรเพื่อมาชนะไฟต์นี้น้องชาย
ใช่ ก็พยายามเวลาซ้อมก็พยายามเร่งตัวเองให้สุดๆครับ
อืมคู่ชกเรามาเป็นไงบ้างครับวันนี้
ก็มาดีครับก็ต่อยยากอยู่เวลาจะเตะเขาถอยมันเตะหลุดบ่อย
อ๋อ
แต่เวลาจะเตะเขาถอยยาวอย่างเงี้ยเตะไม่โดน
อืม แล้วเรามั่นใจยกไหนอ่ะน้องชาย
มั่นใจใจยกสี่ครับ
เออ ได้เยอะเนาะ
แต่แต่ว่ายกยกสี่ไปยกก็ไปถอย
ขอขอถามหน่อยช่วงนั้นโดนหมัดไหมหรือว่าเสียหลักครับผมที่ว่าน้ำมือล้มลงไป
อืม
เพราะว่าน่าจะ
น่าจะ
คือห้าสิบห้าสิบเพราะว่าไม่เสียหลักก็โดนหนัก
ตามน้ำหนักเราที่ปล่อยไปโดนไหมน้องจังหวะนั้น
ไม่น่าไม่รู้เหมือนกันครับ
อืมไม่เราก็
ผมปล่อยไปไง
อืม
ครับเดี๋ยว
โอเคฝากแฟนมวยหน่อย
ครับขอบคุณทุกกำลังใจครับพยายามพันล้านนุ้ยสี่มุมเมืองทำได้แล้วครับเกิดได้แล้วครับ
โอเคครับไปรับอาชีครับ
อ่าไปรับไปฉีดน้องสี่หมื่นบาท